สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ สร้างกำลังใจ สู่การสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของคุณได้อย่างอิสระมีความสุข และพบความสำเร็จนะคะ ขอขอบคุณการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Aunty ได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้คุณนะคะ หัวข้อวันนี้คือ ความโชคดีของคนวันอังคารค่ะ เราจะมาดูความโชคดีของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูว่าความโชคดีอะไรของคุณ ที่จะเกิดขึ้น ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณผ่านเข้ามาชมคลิปของ Aunty เพราะเรามีพลังงานตรงกัน เราจึงมาพบกันนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรง ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เลือกรับพลังงานบวกกลับไปใช้ชีวิตในของคุณนะคะ มาดูค่ะ พลังงานตัวตนของคุณ ของคุณคืออย่างไรกันบ้างคะ ใบที่หนึ่ง ราชินีดาบ ผู้ที่มีความคิดที่เด็ดเดี่ยว ตัดสินใจได้เฉียบขาด กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่มุ่งมั่น มุ่งมั่นมากๆ ที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อัศวินไม้เท้าค่ะ ผู้อ่อนโยน ผู้มีความเก่งกาจด้านงาน ผู้ที่มีความรับผิดชอบในการทำงานสูงนะคะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไรคะ ขอขยายเจ็ดดาบหน่อยนะคะ เจ็ดดาบคืออะไร อ๋อ เจ็ดดาบก็คือเรื่องเงินค่ะ มาดูใบที่สี่นะ อัศวินเหรียญ ว้าว มีแต่คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว คนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับความมั่นคงของตัวเองนะคะ เริ่มเก็บเงิน เริ่มเก็บเงิน เริ่มจะเป็นเศรษฐีกันแล้ว อืม เด็กถ้วย เด็กถ้วยคือ คนที่กำลังจะมีความคิดใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ดี นะคะ คนที่กำลังเริ่มคิด สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ตัวเองรัก และกำลังและลงมือทำค่ะ ค้นพบแล้วว่าสิ่งใดที่ตัวเองรักชอบ หรือบางคนอาจจะได้งานใหม่ ที่เป็นงานที่ตัวเองรักและชอบและถนัด และมีพรสวรรค์ เพื่ออะไรคะ เพื่อจะไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เด็กเหรียญ เด็กเหรียญค่ะ พวกคุณเริ่มเก็บเงินกันได้แล้วใช่ไหมคะ ภาวะขาดแคลนไม่มีแล้วค่ะ ของคนวันอังคาร ไม่มีแล้ว และคุณก็จะยังทำงานต่อเนื่องไป จนกลายเป็นราชินีดาบ ราชินีดาบคือคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจทุกเรื่องชัดเจนทุกเรื่อง พูดตรงไปตรงมา ชอบความยุติธรรม พลังงานของคนที่ ขยันทำงาน มุ่งมั่นทำงาน เพื่อไปสู่ความก้าวหน้าของตัวเอง พลังงานดีมากๆเลยค่ะ แล้วเรามาดูต่อนะคะว่า จากพลังงานนี้ของคุณ ความโชคดีอะไร จะเข้ามาในชีวิตของคุณคะ พลังงานคุณก็ดีมากๆนะคะ คุณจะได้รับความโชคดีอะไรคะ ความโชคดีอะไรของคนวันอังคาร ในช่วงนี้ที่จะได้รับมาดูกันนะคะ จริงๆแล้วคนวันอังคารก็เป็นคนพูด ชัดเจนฉะฉานนะ แล้วก็เป็นคนที่กล้าตัดสินใจอยู่แล้วจริงๆก็ ก็ ก็ตรงเลย ก็ตรงกับพลังงานของคุณเลยนะคะ ของคนวันอังคาร มาดูค่ะ จะได้รับอะไรคะ เจ็ดถ้วย ว้าว ฝันอยากจะได้อะไรกันเอ่ย ฝันอยากจะได้อะไรกันคะ ใบที่สอง มาอีกแล้วอ่ะ ราชินีดาบก็มาอีกแล้วอ่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนบางท่านอาจจะยัง ยังเริ่ม เริ่มมีความคิดบางสิ่งบางอย่างว่า เอ๊ะ ฉันจะทำอย่างไรดีนะ ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองดีไหม ก็เป็นได้ คุณอาจจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นราชินีดาบผู้ที่ซึ่งมีความคิดที่เฉียบขาด ตัดสินใจเด็ดขาดและกล้าได้กล้าเสีย คุณเริ่มมีความคิดที่ชัดเจนกับตัวเองและบางสิ่งบางอย่างนะ คุณอาจจะได้ ได้รู้สึกว่าจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ชัดเจน ต่อค่ะ The Star ว้าว ความหวังอะไรก็ตามที่คุณหวังเอาไว้อยู่ ประสบความสำเร็จแน่นอน The Star มาเลย ว้าว เยี่ยมมากเลยค่ะ ความเด็ดเดี่ยวของคุณ สร้างให้คุณเป็น The Star ผู้คนเริ่มจะยอมรับในตัวคุณและ เริ่มเห็นศักยภาพการทำงานของคุณและ นี่คือความโชคดีนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ สามดาบ แหม บางท่านอาจจะมีความรู้สึก เอ่อ อกหักมาหรือเปล่า หรือมีเรื่องเสียใจกับบางสิ่งบางอย่าง เรื่องความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่าง ทั้งเรื่องครอบครัวความรัก เขาบอกว่ามันจบแล้วค่ะ ทุกอย่างมันกำลังจะจบลง ความเศร้า ความสูญเสีย ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณกำลังจะวางมันลงได้ เพราะคุณต้องการเป็น The Star ค่ะ และใบสุดท้ายคืออะไรคะ The Tower The Tower คืออะไรคะ The Tower คือ The Sun โอ้ อยากจะกรี๊ด ไพ่ใต้สำรับคือ The Sun และตามด้วยสิบถ้วยอีก จบค่ะ ทุกอย่างกำลังจบลงแล้วนะคะ ความเศร้าความเสียใจ จบแบบฉับพลันด้วยค่ะ คุณสามารถจะปรับเปลี่ยนจิตใจได้ และยอมปล่อยวางกับสิ่งที่คุณได้สูญเสียมา ไม่ว่าจะเรื่องความรัก เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องตกงาน คนที่ตกงานก็จะได้งานในเร็วๆนี้นะคะ จะได้พบงานที่ชอบ ที่คุณชอบนะคะ และคุณจะได้ทำงานที่คุณมีพรสวรรค์ด้วย ขอเปิดอีกสักสามใบเนาะ ขอเปิดดูซิความโชคดีของคุณอีกสามใบคืออะไร จบแล้วค่ะ ความสูญเสียต่างๆ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วจริงๆ ไม่มีแล้วจริงๆ ต่อนะคะ นี่ไง ราชาเหรียญค่ะ จบ ทุกอย่าง ความเป็นรา ความเป็นรา ราชินีดาบ คุณเริ่มเข้าใจที่จะทำอย่างไร ทำงานอย่างไร ให้คุณก้าวหน้าไปสู่ความมั่งคั่ง ไปสู่ความเป็นราชาเหรียญ คุณเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นความเศร้าคุณเริ่มปล่อยวางลงไป จบ จบทั้งหมดทั้งสิ้น ดูต่อนะคะ เจ็ดเหรียญ ผลตอบแทน ผลผลิต ผลกำไร กำลังจะงอกเงยให้คุณได้เห็น แล้วยังไงต่อคะ หนึ่งถ้วย พบกับความสุขสิคะ ความสุข ความสมหวัง คุณจะได้พบเจอ จากการที่คุณอาจจะอกหักมา คุณก็จะได้พบเจอกับคนที่ใช่ของคุณแล้วค่ะ เห็นไหมคะ คุณผิดหวัง คุณเศร้าใจมาในเรื่องความรัก คุณก็จะได้พบเจอกับความรัก มีคนกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ คนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานใหม่ที่ดี เป็นงานที่คุณมีพรสวรรค์ เป็นงานที่คุณถนัด เยี่ยมมากๆเลยนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร แล้วเราก็มาให้ไพ่พันตาแนะนำเพิ่มเติมกับคุณอีกทีนะ อีกหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรจะแนะนำกันไหม กับคุณ คนที่มีความเด็ดขาด มีสติปัญญาเฉียบแหลม ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะจบค่ะ The Sun แสงสว่างกำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ The Sun กำลังจะมาส่องแสงสว่างให้กับคุณ ความเศร้าใจจบแล้วค่ะ จบแล้ว จบแล้วจริงๆ มาดูกันต่อนะ ไพ่พันตาจะบอกอะไรคุณคะ อ่า ใบที่หนึ่ง บริวารค่ะ คุณจะได้รับ การเอาใจใส่จากผู้คนรอบข้าง ทุกคนรอบข้างจะเริ่มเห็นศักยภาพศักยภาพของคุณนะคะ จากที่ Aunty บอกไปทีแรกเห็นไหมคะ ผู้คนรอบข้างยอมรับคุณ ว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ เพราะฉะนั้นคนรอบข้าง จะหันมาช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากเขา นี่คือโชคชะตาของคุณค่ะ มันเปลี่ยนไปแล้ว คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ พบกับอะไรคะ อยากจะกรี๊ดเลยค่ะ My goodness โชคลาภ คนวันอังคารรับไปเลยค่ะ เต็มๆ โชคลาภได้แน่นอน ดีใจด้วยจังเลย คนวันอังคาร เยี่ยมยอดค่ะ และนี่คือความโชคดีของคุณนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีรอยยิ้มกับทุกๆวันนะคะ มีความสุขกับการทำงานทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ